สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกช่วงเวลานะครับ ผมมาเจอกันอีกครั้งกับ Ananmoney ขอให้ทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผมมาพูดถึง Ordinal Address Survival Final นะครับผม Ordzaar นะครับผมก็คือตัวหนึ่งที่เป็นระบบที่ทำงานไม่ยุ่งยากใช้คำนี้ดีกว่านะฮะ มันคือการหารูปแบบนะครับผมรายได้นะฮะของคุณนะครับผมในการทำนะครับกิจกรรมนะครับทางการเงินนะครับผมหรือก็คือการหา AirDrop นั่นเองนะครับผม มีคนบอกว่ายากไหมต้องบอกว่าไม่ยากเลยนะครับผมง่ายนิดเดียวนะฮะเพียงแค่คุณต้องทำตามขั้นตอนที่เขาบอกนะครับผมในทุกๆขั้นตอนนะให้เรียบร้อยนะครับผมก็อาจจะอาจจะยุ่งยากเล็กน้อยใช้คำนี้แล้วกันถ้าคุณไม่เคยทำมาก่อนนะครับผมลิงก์นะครับผมไปที่ Twitter นะครับ แล้วก็แค่นั้นแหละมั้งไม่ได้มีอะไรมากกด Save Change ไปก่อนนะฮะ Email address นะใส่เข้าไป จากนั้นเสร็จปุ๊บไป follow นะครับผมอ่าฮะ please connect เอ่อโอเค connect profile แล้ว แล้วก็ไป follow author นะครับผมให้ผม follow author แล้วดีกว่าติดตามไม่รู้เลยพอเราไอ้นี่เสร็จปุ๊บมันจะอนุญาตนะฮะ โอเคทำตามขั้นตอนอย่างเชื่องช้าครับ โอเคเรียบร้อยรอ verify รอยืนยันนะฮะสักหนึ่งนาทีก็เรียบร้อย โอเค เห็นไหมไม่ยุ่งยากเพิ่มไปสี่ร้อยแล้ว ง่ายนิดเดียว ต่อมานะครับผมเป็น Odin Swap นะครับ Odin Swap Odin Swap จริงแล้วน่าจะ ผมเคยตาม Odin Swap มาสักพักหนึ่งนะครับผม ไม่ใช่ Odin ตัวนี้นะโอละ Odin กัน ฮ่าฮ่าฮ่าเรียบร้อยฮะ กดไลค์รีทวิตนะครับผม ให้เรียบร้อยทำตามขั้นตอนที่เขาบอกครับ ดูจะไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมครับผม ใช่ครับ ไม่ยุ่งยากเลยสักนิดเดียว แล้วก็ไป generate code นะครับ มี generate code ด้วยนะฮะ อย่าลืมเข้า Discord นะครับผม กด add author ให้เรียบร้อยนะครับ ในเนมของคุณ ตัวโซเชียลเนี่ยทำง่ายนะฮะ ไม่ยากเลย เรียบร้อยฮะ เราได้พันหกแล้วใช่ไหมครับผม Marketplace ก็มี list Ordinal นะครับผม ตัว Mint Ordinal Launchpad นะครับผม แล้วก็ตัวเจ้าของ Ordinal ใน Wallet นะครับผม แล้วก็ Purchase Ordinal เอ่อตัวนี้เราไม่ได้มีนะฮะใน Ordinal นะทำอะไรไม่ได้นะครับผม แต่เราเคลม profile เอ่อ customize profile นี้ได้หมดเลยนะครับผม Connect Discord นะครับ Accept Evit เอ่อติดที่ ติดที่ฉันได้เจอ ตัดออกไปบ้างนะครับผม อันไหนที่แบบไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น ก็ได้ทำงานเร็วขึ้นนะครับ Vision Monster นี่ตัดออกก่อน ลบ Evomon นี่ก็ไม่ได้ยังไม่ได้เล่นตัดออกไป มีคนถามว่าตัดออกเป็นปัญหาอะไรไหมไม่เป็นปัญหานะครับผม เราตัดออกได้นะครับ ถ้าไม่ตัดออกก็ซื้อไนโตรได้ครับ การล่า airdrop มันก็เป็นการเสียเงินไปในตัวนะครับ ทุกอย่างอาจจะไม่ได้ฟรีทั้งหมดนะครับผม แต่ถ้าคุณมีความสามารถเพียงพอนะครับผม ทุกอย่างก็อาจจะฟรีในมือคุณได้นะครับ แล้วก็ verify นะฮะ ที เอช สอง จี ซี ที เอช สอง จี ซี submit ที่เรียบร้อยครับ โอเค แค่นี้เอง คุณก็จะ verify เรียบร้อยแล้วนะครับผม คุณก็จะอยู่ในส่วนของ server check status manage wallet นะครับผม ลิงก์กับ wallet ของคุณได้นะครับ ก็จะเลือก wallet ได้นะฮะ อันนี้เราคร่าวๆก่อนนะครับผม อืม เราไปที่ edit profile นะครับ เชื่อมต่อ Discord นะครับผม เรียบร้อยครับ เราลิงก์โปรไฟล์เสร็จนะครับผม แล้วก็มาทำตรงส่วนนี้ต่อ เคลมให้เรียบร้อยครับ อืม อาจใช้เวลานิดนึงนะครับผม ส่วนสามตัวล่างนี่เป็นตัว description artist customize ยู อาร์ แอล อืม อาจจะต้องอัปเดตนะครับผ่านทางตัวนี้อีกทีหนึ่ง บางทีเราอาจจะไม่ได้เซฟนะฮะ เราตรวจสอบแล้ว save change ทีนะฮะ เพื่อความชัวร์ โอเค provide connect เรียบร้อย ตอนนี้เราเสร็จแล้วนะครับผมในส่วนนี้เราจะได้ประมาณ เอ็กซ์ พี ประมาณ สองพันแปดร้อยห้าสิบ นะฮะ ซึ่ง เอ็กซ์ พี ประมาณนี้นั้นไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับผมถ้า คุณเอามาใช้นะฮะ มันจะแค่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับผม สิ่งที่คุณต้องทำนะครับผมในระบบก็คือหาคนเพิ่มนะครับผมมาเติมเข้าไปนะฮะ กับ เอ่อ purchase นะครับ ซื้อของนะครับผมกับ Mint Original นะครับผมก็ของพวกนี้ก็สามารถใช้ได้นะฮะ แต่เรายัง list ไม่ได้นะฮะ เพราะว่า เราต้องสร้างขึ้นมาเหรอ อืม ใช้ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับผมจะได้แต้มนะครับ หรือเคลียร์คอลเลกชันก็ได้นะครับผม ก็สามารถเคลียร์ได้นะฮะ ลองดูได้นะครับผม อันนี้ก็อยากจะให้ลองดูกันเนาะ เอ่อ โอเคครับ ก็ใส่ unlock referral กันนะครับผม ก็น่าจะได้ประมาณนี้แหละนะครับ ไม่น่ามีอะไรมาก อันนี้เป็น join นะครับ follow มาถึงร้านเป็นอันที่สองนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรนะ waiting เป็นธรรมดา ปกติเลยครับผม โอเคครับ อันนี้ก็เป็นช่วงเวลานี้นะครับผม ผมคิดว่าทุกคนน่าจะทำกันได้ ไม่มีอะไรยุ่งยากเกินนะครับ อ่า อาจจะระบบอาจจะรวนๆนิดหน่อยนะฮะ ก็อย่าไปซีเรียสมากนะครับ โอเคจ้ะ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ